การกลับมาอีกครั้งของสกินเทวนานั่นเองวู้ทุกคนค่ะ
人与龙的重逢，
อยู่กับหมอไมมินอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหมอไมมินด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีทั้งนั้น ทุกคนก็คือแบบว่า ทุกคนคงจะคุ้นหูคุ้นตากันนะคะว่าสกินของตัว HOK นั้นเข้ามาในเกม RoV เป็นแบบหลากหลายมาก แล้วคือไม่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนก็จะมีสกินแบบจากค่ายของเกมนั้นจะมาอยู่ในเกม RoV แบบเยอะมากนะ ตั้งแต่ที่แพนของปีนี้ปีที่แล้วปีนั้นปีนี้ทุกคนเยอะมากล่าสุดก็จะเป็นของตัวสกินของเทวนานั่นเองทุกคน สกินนี้นะคะจะมาในราคาแค่
人与龙的重逢，
1,200 คู่ 5 คูปองนั่นเองแก เริ่มต้นเปิดขายที่ไทยนะคะจะราคาแค่
因理解而有意义。
699 ทุกคนเนาะเอฟเฟกต์ก็อลังการงานสร้างโอ้ยลดนะทุกคนนะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามช่อง TikTok ของเขาได้นะคะทุกคนเนาะอันนี้คือช่องสำรองของเขานะคะ ไม่ใช่สิ คือช่องหลักเลยแหละแกเพราะว่าช่อง
面包的香气。
อีกช่องหนึ่งของฉันเข้าไม่ได้แล้วแก ฉันไม่สามารถทำอะไรกับมันได้เลยตอนนี้เนาะทุกคนเนาะมาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มีกิจกรรมอยู่เด้อช่องเนี้ย ติดตามไปนะคะ
驱散敌夜。